ครับกระแสตีกลับเมื่อคนเสื้อแดงเขาตื่นตัว ก่อนหน้านี้หลายๆคนก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมเสื้อแดงถึงเงียบๆที่เขาเงียบเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเขาเงียบเพราะคิดว่าน้องๆอ่ะน้อยใจก็เข้าอกเข้าใจจะพยายามปรับความเข้าใจแล้วคุยกันแบบผู้หลักผู้ใหญ่จะคุยกันแบบว่าเออเป็นพวกเดียวกันจริงจังเราก็ยังห่วงๆอยู่จะน้อยๆกันก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรแต่ในตอนนี้มันไม่ใช่ไงแต่พอดูไปดูมาก้าวไกลเล่นใหญ่ก้าวไกลเล่นแรงเล่นจนถึงถล่มเพื่อไทยทุกวันด่าเสื้อแดงว่าโง่ด่าเพื่อไทยว่าจะสูญพันธุ์จะลากคนเสื้อแดงออกไปให้หมดด่าทักษิณว่าโกหกอย่างนั้นอย่างงี้อ้าวลามปามพอลามปามมาปุ๊บไม่มีการขอโทษใดๆไม่มีการแสดงสปิริตใดๆจากผู้นำไอ้ผู้นำนั่นแหละครับตัวดีนะครับไป ขึ้นรถหงรถแห่ไปพูดคุยแบบเอ่อสร้างความเกลียดชังและสร้างความน้อยเนื้อต่ำใจว่าตัวเองนะครับไปชนะเลือกตั้งมาอย่างนั้นอย่างนี้พูดตรงๆอย่าเอามาเปรียบกับคำว่าชนะอย่างนั้นครับการเลือกตั้งมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งกับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่งชนะมาทั้งคู่นะและคนอื่นๆเขาได้สามสิบ เจ็ดสิบ สี่สิบที่นั่งเงี้ยเขาก็ชนะมาทั้งหมดนะมันไม่ใช่การแข่งฟุตบอลที่บอกว่าโอ๊ยชนะกี่ลูกกี่กี่นั่นกี่นี่ก็ได้แชมป์ ก็คือแชมป์เนี่ยมันมาพูดคุยกันในสภามันไม่ใช่ว่าแชมป์เนี่ย ฉันชนะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยทุกๆคนต้องอยู่ภายใต้ คำสั่งของฉันทั้งหมด มันเป็นไปได้นะที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจะให้ทุกคนมาอยู่ภายใต้คำสั่งนั่นคือคุณต้องจับมือแล้วก็ ดึงเขาเข้ามาร่วมรัฐบาลแล้วก็ตั้งรัฐบาลร่วมกันไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจะไปอยู่เดี่ยวๆ แต่ร้อยตอนนี้ปัญหาคือว่ามันเกิดที่ตัวคุณ ปัญหาอยู่ที่ตัวคุณเลยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนั้นไม่ยอมคนอื่นไปอ้างว่าฉันชนะมาไปปั่นให้กับคน ที่เลือกตัวเองน่ะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดอันดับหนึ่งนะชนะทุกคนมาคนอื่นแพ้หมดก็ยืนยันที่นี่ว่าคนอื่นเขาไม่ได้แพ้ใครแพ้ เลือกตั้งสสมาคนที่แพ้ก็บอกแพ้อยู่ในเอเขาอยู่ในตามเขตนั่นแพ้ ที่เลือกตั้งกันในเขตอ่ะเขตเรามีมีลงห้าคนสิบคนแล้วคนที่ได้อันดับหนึ่งในเขตชนะมาก็ก็เหมือนก็อันนี้เข้าใจก็ชนะในเขตมากันทุกคนแล้วไงพรรคเพื่อไทยก็มีเขตนั้นชนะเขตนี้แพ้ก็มีเขตนู้นชนะมาก็ได้ได้แต่คนชนะนะมาเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนของพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดก็ได้แต่คนชนะนะที่ที่มาอยู่ในสภาและพรรคอื่นเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะเขาก็ได้คนชนะมาสี่สิบ สามสิบหกเขาได้คนชนะมามันไม่มีใครแพ้มานะแล้วคุณก็มาจับมันในสภาต่อเพราะว่าการเลือกนายกน่ะมันไม่ใช่การที่บอกว่าฉันได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ผูกขาดการเป็นนายกรัฐมนตรีนะ เพราะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมันคือคะแนนอันดับหนึ่ง คะแนนอันดับหนึ่งในส่วนพรรคครับแต่ไม่ใช่คะแนนอันดับหนึ่งในสภา ฟังให้เป็นดูให้เป็น อย่าแบบว่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับการเล่นกีฬาเอาไปเปรียบเทียบกับฟุตบอลว่า ไอ้ได้แชมป์ยิงหนึ่งเม็ดก็ได้แชมป์ต้องได้ถ้วยสิ เฮ้ยการเลือกตั้ง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมันมีสภาเว้ย แชมป์เขาชิงแชมป์อยู่ในสภา ไอ้เลือกตั้งทั่วไปน่ะมันก็คือรอบคัดเลือกคัดเลือกคนที่จะมาเป็นตัวแทนตัวแทนของคนของประชาชนน่ะ เข้าใจความหมายเขาว่าตัวแทนประชาชนไหม มันมันยังไม่ได้เป็นแชมป์ ไอ้รวมเสียงได้ร้อยห้าสิบเอ็ดน่ะมันยังไม่ได้เป็นแชมป์มันยังไม่ถึง กฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจนต้อง เกินกึ่งหนึ่งของสภา เอาสมองที่ไหนมาแบบมาปั่นคนอื่นให้แบบโกรธแค้นชิงชังโกรธเคืองไม่มองหน้าคนอื่นไปแบบไอ้บางคนนะครับโอ้โหออกมาแสดงกิริยาท่าทางที่ดูหมิ่นเหยียด พรรคเพื่อไทยดูถูกคุณทักษิณดูถูกคนเสื้อแดงว่าคนเสื้อแดงที่ยังเลือกเพื่อไทยอยู่คือคนโง่ไอ้ถ้าใครยังยังอยู่เพื่อไทยอยู่นะโง่ต้องไปฉันฉันถึงจะฉลาดตอนนี้มันกลับกันครับ คนเสื้อแดงตื่นตัวครับเฮ้ย อยู่ดีๆมาด่ากูว่าโง่ได้ไงวะกูเลือกพรรคเพื่อไทยกูมาตั้งนานรอบที่แล้วที่กูกาไปให้กับก้าวไกลเพราะคิดว่าเป็นพวกเดียวกันต้องแบ่งกันคนละครึ่งมาด่าว่ากูโง่อ๋อกูจะยอมโง่ครั้งเดียวกูจะยอมกาให้มึงแค่ครั้งเดียว ไปหลอกลวงคนเอ้ยคนเฒ่าคนแก่ว่า สามพัน จะได้แต่พอเลือกเข้ามายังไม่ได้ตั้งรัฐบาลยังไม่อะไรเลยบอกว่าน่าจะได้ปีเจ็ดสิบขอตั้งหลักก่อนเอออีกสี่ปีข้างหน้าปีเจ็ดสิบเลือกตั้งมึงก็จะเอาเกณฑ์ที่บอกว่า สามพัน เนี่ยเอามาหลอกเขาอีกแล้วพอได้ สามพัน ปุ๊บ หลอกเขาได้คะแนนไปปุ๊บก็จะบอกว่าโอ้ปีเจ็ดสี่นะอีกสี่ปีเพราะว่า กำลังเพิ่งจะเข้ามาทำเป็นรัฐบาลยังไม่ไม่รู้เลยว่าจะได้ดึงงบของทหารออกมาได้ไหม เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยสมองครับคิดดีๆโธ่